Step แรกก็ใช้เงินส่วนตัวในการลงทุนก่อนนะครับ จากนั้นก็หาแนวร่วมเพื่อนครอบครัวนะฮะ คราวนี้เนี่ย พอเพื่อนครอบครัวเข้ามาร่วม สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ต้อง step ต่อไปนะฮะก็คือการหาแนวร่วมในลักษณะที่เป็น angel investor นะครับ ก็อย่างที่เราร่วมกันทำณตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของ angel investor นะครับ ผู้ร่วมทุนนะครับ ผู้ร่วมทุน นะฮะนี่คือ step ของการ funding ก่อนที่จะไปเข้า IPO นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน stage Angel Investor แล้วก็เรามี Venture Capital นะครับ Venture Capital ก็เรามีพันธมิตรจากจีนนะฮะที่เป็น ในลักษณะ Venture Capital นะครับ ก็มาถึง stage นี้นะฮะ คราวนี้เนี่ยหลังจาก stage ที่เป็น Venture Capital แล้วเนี่ยเราจะไปขายหุ้นให้กับบุคคลทั่วไปในลักษณะ IPO ได้นะก็ต้องมี stage ถัดไปก่อนเข้า IPO นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงจุดที่เรียกว่า stage ที่เป็น Venture Capital แล้วนะครับ นะฮะก็มีบริษัทร่วมทุนจากจีนนะครับเข้ามาช่วย นะก็เหลืออีกหนึ่ง step ที่เราต้อง พัฒนาเพื่อ เข้า IPO นะฮะ ก็จะมี กลุ่มที่เป็น Financial Audit มี Investment Bank เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก่อน ที่เราจะเข้า IPO นะฮะ แสดงว่าตอนนี้เราเองก็ ใกล้ถึงเป้าแล้วนะครับ ใกล้ถึงเป้าแล้ว อยู่ใน stage ที่เป็น Venture Capital แล้วก็กำลังดิวกับพวกกลุ่ม Investment Bank นะ แล้วก็กลุ่ม Financial Audit เพื่อ เข้า IPO นะครับ IPO นะขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง IPO ก็คือการ Initial Public Offering ก็คือการเสนอขายหุ้นใหม่แก่ประชาชนทั่วไปนะครับ คนที่ซื้อหุ้น IPO ได้ เปิดพอร์ต ขั้นต่ำ รู้สึกจะ 4-5 พันก็ซื้อได้แล้วนะครับ หุ้น IPO นะเปิดพอร์ต นะสังเกต จากบริษัทนี้แล้วกันนะครับ ที่ทำเรื่องโรงไฟฟ้านะฮะ เขาจดทะเบียนเข้า ในตลาด ปี 60 นะครับ ขาย IPO นะฮะ ขาย IPO ราคา IPO 45 บาทนะครับ ประมาณปี 60 นะฮะ หลังจากเข้า IPO แล้วนะครับ เนี่ยราคาที่ IPO ก็จะอยู่ในกราฟตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะฮะ วันนี้เขาเข้า IPO นะฮะ หลังจากเข้า IPO นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะมาดูนิดหนึ่งนะ ก็ 3 ปีผ่านไปนะครับ 60 ตอนนี้ก็ 63 นะ 3 ปีผ่านไปนะครับ มูลค่าหุ้นในตลาด ไปพีคสุดที่ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 300% นะ ก็มีร่วงลงมาช่วงโควิดนะครับ นะ มีร่วงลงมาช่วงโควิดบ้าง มีการเล่นเทรดกันนะ สุดท้ายก็มีคน เข้าอยู่ดีนะฮะ เนื่องจากว่าธุรกิจที่เป็น โรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ หอมหวนอยู่แล้วนะครับ นะสุดท้ายก็มี คนเข้าไปเก็บอยู่ดีนะ มีร่วงลงมานิดนึง ช่วงโควิด เดือน 3 นะฮะสุดท้ายก็วิ่งกลับไปอยู่ดีนะก็เป็น อยู่ในช่วงไซด์เวย์แล้วนะครับ นี่คือ บริษัทที่ ขายหุ้นในตลาดแล้ว นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่มาดูนิดนึงนะครับ โอ้คุณสารัตน์นี่ก็ ถือหุ้นใหญ่ในนาม ส่วนตัวเลยนะครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ จำนวนหุ้น 3,000 ล้าน นะครับจำนวนหุ้น 3,000 ล้านหุ้นนะครับ3,700 ล้าน หุ้นนะ ตกราคาหุ้นเท่าไหร่ ตกราคาหุ้นละ31 บาท ก็ลองคูณดูนะครับ นะ 3,000 ล้านคูณ ราคา 31 บาท ก็ลองคูณดูว่า ท่านนี้ มี มูลค่าหุ้นคิดเป็น เงินเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาดูเบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 2 นี่ UBS AG สิงคโปร์บานเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ UBS นี่ก็น่าจะเป็นแบงค์นะครับ แบงค์ นะมี Bank of Singapore ถือหุ้นอยู่ แล้วก็มี ADB Bank ถือหุ้นอยู่ ธนาคารกรุงเทพ โอ้ เงินหนานะครับ มีธนาคารมาถือหุ้นนะครับ ก็คงเรียกว่า อยู่ตัวแล้วนะครับ ขยายธุรกิจไปเรื่อยนะฮะ เราก็ ต้องไปในจุดจุดนี้บ้างนะครับ นะ step by step นะครับ เราก็ค่อยๆทำไป นะ โอเค เดี๋ยววกกลับมาคุย ตรงนี้ปิดไปก่อนนะครับ วกกลับมาคุยเกี่ยวกับ sector เรื่องพลังงาน โรงไฟฟ้ากันต่อนะครับ มันมีความหอมหวน มีความน่าสนใจนะครับ ในธุรกิจนี้นะ อันนี้ข้อมูลจาก ADB นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับ transmission line นะเดี๋ยวขอ พอดีอ่าน สักพักหนึ่งก็เลยจะมาแชร์ให้ฟัง เดี๋ยวจะลืมนะ ข้อมูลเยอะเดี๋ยวลืม มีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับ transmission line ที่ลาวนะครับ นี่เป็น transmission line network ของลาวนะครับ ก็เป็นระบบสายส่ง ของลาวนะ ก็จะแยกเป็น 115 22 kV substation 230 115 22 kV substation 500 230 115 kV substation 34.5 22 kV transmission line 115 kV transmission line 230 kV transmission line 500 kV transmission line นะพอเราทำโรงไฟฟ้าอยู่ที่ลาวเนี่ยเราก็ต้องมา ดูนิดหนึ่งนะฮะที่สารวัน เดี๋ยวเรามาดู ระบบสายส่งของสารวันนิดหนึ่ง สีดำนะครับสีดำนี้นะสีดำนี้115นะครับ kV transmission line นะ โครงการเรามันดันอยู่ตรงนี้พอดีนะอยู่ตรง สารวัน เสร็จอยู่ตรงนี้พอดีนะ ก็มีสาย115 kV นะครับตรงนี้นะครับมี transmission line 115 kV รองรับพอดีเลยนะครับ สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาโครงการ ได้อีกหลายตัวนะครับทั้ง solar plant นะเนื่องจากว่ามีสายส่งรองรับเนี่ย เวลาเราออกแบบดีไซน์เพื่อทำ solar plant ในการจอยเข้ากับระบบสายส่งนี่มันก็ง่ายนะฮะสะดวก ไม่ต้องสร้าง transmission line ใหม่นะครับ
Deep within,
นะตรงนี้ก็
but somehow I'm caught in the middle.
ถือว่า น่าสนใจนะครับ
Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just
สีแดงๆนี้ส่งมาอุบลสีแดงๆส่งมาอุบลนี่เป็น230 kV นะครับ นะสังเกตสีแดงๆที่ส่งมาที่อุบลเนี่ย
But still I see you, sweet escape, a lovely start.
นะครับเป็น
But letting go's the hardest
230 kV transmission line นะครับจากโรงไฟฟ้า
Deep, deep blue.
นะนี่เป็นข้อมูล ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่า
Hold my breath,
การก่อสร้าง transmission line หรือสายส่งนี้ก็ สำคัญ ต่อโรงไฟฟ้ามากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา สร้างโรงไฟฟ้ามาแล้วแต่ ไม่มีสายส่งรองรับนะก็ ไม่รู้จะขายให้ใครนะครับ ไม่รู้จะซิงค์ระบบยังไง นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เรามี โครงข่าย transmission line รองรับแบบนี้นะครับ Southern ลาวอย่างลาวใต้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากว่ามี 115 kV พาดผ่าน นะครับที่สารวันนะเซเสร็จเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็พอดีนะ พอดี ต่อยอดได้ หลายโครงการเลยนะครับ สกลนคร ลาวเหนือ ลาวเหนือสีดำๆนะครับ สีดำๆนี้ก็ 115 นะ 115 kV นะครับ transmission line สีดำๆนี้ก็ 115 kV แต่ลาวเหนือนี่โรงไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะฮะ เท่าที่ดูในแมป นะครับ นะสีนี้กับสีนี้ก็คือเป็น hydro plant นะ hydro plant hydro plant นะสังเกตจุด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 เนี่ยก็คือ hydro plant นะที่จอยเข้ากับ transmission line ส่วนใหญ่ก็ใช้ 115 นะ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ ลาวใต้นะครับ มาดูลาวใต้นิดนึง ลาวใต้นี่ plant ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะลาวใต้นี่มีความน่าสนใจ plant ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ น่าจะขยายได้อีกเยอะนะครับ ในลาวใต้แล้วก็มี transmission line รองรับ ก็ดีมากนะครับสำหรับการพัฒนาโครงการขยายโครงการนะ ส่วนเราเองเราก็ค่อยๆทำไปนะครับ โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวขอ เก็บข้อมูลไว้นิดนึงนะครับ จาก ADB นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากนะฮะ มาต่อนะครับ เกี่ยวกับ ข่าวที่เรื่องของการเดินทางบ้างนะฮะ ตอนนี้ที่ไทยเราเองนะครับก็น่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเปิดไฟล์บินสู่ 5 เมืองนะครับ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะฮะ เปิดไฟล์บิน กรุงเทพลอนดอน กรุงเทพโคเปนเฮเกน กรุงเทพสต็อกโฮล์ม กรุงเทพฮ่องกง กรุงเทพไทเป นะก็น่าจะเริ่มขยับขยายกันได้นะครับ ถ้ามีการเปิดไฟล์บินช่วงตุลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอดูนะครับ รอดูว่าตุลาเนี่ยมันจะสามารถที่จะขยับขยายได้ไหมนะครับ เนื่องจากเริ่มมีการเดินทางได้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็เราก็มีแผนไปจีนอยู่ประมาณช่วง December นะครับ ปลายปีนะครับ เนื่องจากว่ามีงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ งานเกี่ยวกับอสังหาแล้วก็เรื่องการลงทุนนะครับที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งเราก็สนใจที่จะไปนะครับ สนใจที่จะไปประจวบกับไทยเปิดไฟล์บินตุลา เพราะฉะนั้นธันวานะ ธันวาน่าจะเดินทางได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันดูว่าช่วงธันวาเนี่ยจะเดินทางได้ไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันนะครับ ช่วงนี้มันอยู่ในโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์ซะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าช่วงโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทีมงานเราเองหรือนักลงทุนผู้ร่วมทุนเรานะครับ ก็ติดตามที่ YouTube Channel ด้วยนะครับ เนื่องจากจะมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการลงทุนเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อๆ